ค่ะในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอฟเช่นเคยนะคะมีบางท่านนะคะสงสัยค่ะซื้อรถยนต์มือ2มานะคะประกันรถยนต์คุ้มครองต่อเนื่องหรือไม่สามารถใช้ประกันเดิมได้ไหมนะคะค่ะสำหรับ สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอฟเช่นเคยนะคะมีบางท่านนะคะสงสัยค่ะซื้อรถยนต์มือ2มานะคะประกันรถยนต์คุ้มครองต่อเนื่องหรือไม่สามารถใช้ประกันเดิมได้ไหมนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะค่ะสำหรับประกันรถยนต์นะคะที่ติดมากับรถมือ2นะคะคุ้มครองผู้ซื้อต่อหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะเอฟต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าประกันรถยนต์ค่ะเราแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือประกันรถยนต์ภาคบังคับพรบและประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะก็คือประกันประเภท 1-5 ค่ะ เดี๋ยวจะพูดถึงในส่วนของพรบก่อนนะคะสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์นะคะในส่วนของพรบตรงนี้นะคะกฎหมายมีการขยายความคุ้มครองนะคะไปยัง ผู้รับโอนนะคะหรือผู้ซื้อต่อนะคะก็คือให้ความคุ้มครองต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถยนต์นะคะระหว่าง บุคคลใดก็ตามนะคะกรมธรรม์ยังคงให้ความคุ้มครองนะคะจนสิ้นสุดอายุของกรมธรรม์ค่ะแต่สำหรับประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะก็คือมีการคุ้มครองในส่วนของความเสียหายต่อตัวรถยนต์ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะตามคำสั่งนายทะเบียนนะคะในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ซึ่งมีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นต้นมานะคะ โดยนะคะจะต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะเป็นการซื้อขายรถยนต์นะคะระหว่างบุคคลกับบุคคลค่ะก็คือเป็นการขายกันเองอะค่ะหรือนะคะเป็นขายกันระหว่างเพื่อนฝูงนะคะญาติพี่น้องหรือคนรู้จักนะคะตรงนี้ค่ะกฎหมายเนี่ยก็ขยายความคุ้มครองนะคะให้ความคุ้มครองต่อเนื่องนะคะไปยังผู้รับโอนนะคะซึ่งกฎหมายระบุเอาไว้นะคะว่าเมื่อผู้เอาประกันได้มีการขายรถยนต์นะคะให้กับผู้อื่นนะคะให้ถือว่าผู้รับโอนนะคะเป็นผู้เอาประกันภัยตามกรมธรรม์ประกันภัยฉบับนั้นนะคะและบริษัทประกันนะคะก็ต้อง รับผิดนะคะตามเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะตลอดระยะเวลาความคุ้มครองนะคะที่เหลืออยู่นะคะก็คือในส่วนของประกันรถยนต์ภาคสมัครใจตรงนี้นะคะขยายความคุ้มครองนะคะต่อเนื่องไปถึงผู้รับโอนนะคะแต่แนะนำนะคะให้แจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อผู้เอาประกันใหม่ให้ถูกต้องเพราะอะไรคะเพราะเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะเช่นอาจจะรถหายนะคะจำเป็นต้องเคลมตรงนี้ค่ะจะได้ไม่ต้องมาส่งเอกสารใหม่นะคะให้ยุ่งยากวุ่นวายค่ะ หรือนะคะบางกรมธรรม์นะคะมีการระบุชื่อผู้ขับขี่เอาไว้นะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งบริษัทประกันภัยนะคะ เพราะบริษัทประกันเนี่ยจะได้มีการคำนวณเบี้ยประกันใหม่นะคะ ให้ถูกต้องตามความ เสี่ยงภัยนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าชื่อนะคะผู้ขับขี่ไม่ตรงกับที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์ตรงนี้ค่ะเราจะต้องมีการจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเพิ่มนะคะ ให้กับทางบริษัทประกัน เพราะถือว่าเป็นการผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นการซื้อขายเองแบบนี้นะคะ ก็แจ้งบริษัทประกันภัย เพื่อทำการแก้ไขสลักหลังกรมธรรม์นะคะ ให้ถูกต้องค่ะ ถัดมานะคะกลุ่มที่2นะคะ ก็คือเป็นการขายรถยนต์นะคะ ไปให้กับกลุ่มบุคคลนะคะ ที่มีอาชีพ 4 อาชีพดังต่อไปนี้ค่ะ อันที่1นะคะก็คือผู้ที่รับซื้อขายรถยนต์นะคะ 2นะคะผู้ที่มีอาชีพให้เช่ารถยนต์ 3 ผู้ที่มีอาชีพซ่อมแซมรถยนต์นะคะ และ4นะคะผู้ที่มีอาชีพบำรุงรักษารถยนต์นะคะ 4 อาชีพที่กล่าวมานี้นะคะ กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะคะ จะสิ้นสุดความคุ้มครองลงทันทีนับตั้งแต่วันเวลานะคะ ที่ได้มีการขายรถยนต์เกิดขึ้นนะคะ และบริษัทประกันภัยจะต้อง คืนเบี้ยประกันนะคะ ให้กับผู้เอาประกันภัยนะคะ ภายใน 15 วันนะคะ นับตั้งแต่ ที่ได้ทราบว่ามีการขายรถยนต์เกิดขึ้น หรือเมื่อผู้เอาประกันภัยได้แจ้งให้บริษัททราบว่ามีการขายรถยนต์เกิดขึ้นค่ะ เอฟสรุปเอาไว้ให้นะคะสำหรับประกันภัยรถยนต์นะคะ ที่ติดมากับรถมือ2นะคะ คุ้มครองผู้ซื้อต่อหรือไม่นะคะสำหรับพรบนะคะ ตรงนี้ค่ะกฎหมายขยายความคุ้มครองนะคะไปยังผู้รับโอนนะคะ ให้ความคุ้มครองต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถยนต์นะคะ กับบุคคลใดก็ตามนะคะ แต่สำหรับประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะ ตรงนี้จะแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกค่ะเป็นการซื้อขายรถยนต์นะคะ กับคนรู้จักนะคะ เช่นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ คนกันเองนะคะ แบบนี้กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นั้นนะคะ ก็ขยายความคุ้มครองนะคะ ไปยังผู้รับโอนนะคะ ให้ความคุ้มครองต่อเนื่องค่ะ แต่แนะนำให้แจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อผู้เอาประกันใหม่นะคะ เปลี่ยนชื่อผู้ขับขี่ใหม่นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ทำการแก้ไขสลักหลังกรมธรรม์ค่ะ แต่ถ้าเป็นการซื้อขายรถยนต์นะคะ กับบุคคลนะคะ ที่มีอาชีพ4อาชีพดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือผู้ที่มีอาชีพรับซื้อขายรถยนต์นะคะ ผู้ให้เช่ารถยนต์ ผู้ซ่อมแซมรถยนต์ หรือบำรุงรักษารถยนต์นะคะ กรมธรรม์ประกันรถยนต์ฉบับนั้น จะสิ้นสุดความคุ้มครองลงทันทีนะคะนับตั้งแต่วันเวลาที่ได้มีการขายรถยนต์เกิดขึ้น ตรงนี้ค่ะบริษัทประกันจะต้องคืนเบี้ยประกันนะคะตามระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลืออยู่นะคะให้กับผู้เอาประกันภัยนะคะภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่บริษัทได้ทราบว่ามีการขายรถยนต์เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะตรงนี้กรมธรรม์จะสิ้นสุดความคุ้มครองลงทันที ดังนั้นนะคะความคุ้มครองไม่ต่อเนื่องนะคะ เช่นถ้าเราไปซื้อรถยนต์มือสองนะคะจากเต็นท์รถนะคะ แบบนี้นะคะต้องทำกรมธรรม์ประกันรถยนต์ฉบับใหม่อย่างเดียวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็นำข้อมูลเหล่านี้นะคะมาฝากให้ทุกท่านนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะคะก่อนจากการเอฟฝากเอาไว้นะคะมีประกันไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะก็ได้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอฟในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและหากท่านใดที่สนใจอยากทำประกันภัยรถยนต์นะคะประกันชีวิตอยากให้เอฟเข้ามาดูแลนะคะก็สามารถทักปรึกษาได้เลยค่ะวันนี้นะคะ Chitlada Mangsakda นายหน้าประกันภัยและประกันชีวิตเอฟลาไปก่อนแล้วพบกับเอฟได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ